สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดดุม freecoaster รุ่นที่ใช้ระบบ KHE Style นะครับ เราจะถอดมาเพื่อใส่จระบีตรงคลัตช์กันนะครับ ดุมแต่ละดุมถอดไม่เหมือนกัน อย่างดุมตัวนี้เราก็ถอดเฉพาะด้านคอกเท่านั้นนะครับ นี่คือดุมยี่ห้อฟีนตัวแรกนะครับ freecoaster ตัวแรกครับแล้วก็น็อตด้านคอกนะครับ แต่ว่าน็อตด้านคอกไม่ออก
คือดุมเนี้ยบอกก่อน ปกติแล้วมันเป็นแกน 14 มิลครับ แต่
โมมา
ด้วย ความที่เราสั่งเฟรมมาเฟรมเราเป็นแกน 10 มิลนะครับ เราก็เลยทำการโมนะครับผม
นี่ครับเราก็ถอดน็อตฝั่งคอกออกนะครับแต่น็อตฝั่งคอกไม่ออก ฝั่งนี้ดันออกแทน ฝั่งตรงข้ามคอกออกแทนนะครับ ฉะนั้นเราก็ใช้วิธียึดกับ dropout เราก็ใส่น็อตฝั่งตรงข้ามคอกเข้าไปนะครับ ใช้ยึดกับ dropout แทน แบบนี้ครับพอเรายึดกับ dropout จนแน่นแล้ว เราก็มาถอดฝั่งนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็มาคลายฝั่งนี้ก่อนนะครับ พอเราถอดคล็อก ออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตอกแกนออกกัน ตอกสวนไปเลย เอามือประคองไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดกระเด็นไกล ถอดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือแกนระบบเก่า ถ้าเกิดเราไม่เคยถอดแกนออกมา ใส่จระบีใหม่เลย มันก็จะสึกหรอมากเลยนะครับ เช่นตรงนี้ จะเป็นสีเงินเงิน นะครับ เรามาทำความสะอาด กันก่อนในเบื้องต้น ส่วนคลัตช์ที่เราจะใส่จระบีใหม่นั้นอยู่ในดุมนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย นี่ครับจระบี แห้งมากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่จระบีใหม่เข้าไป เราก็ต้องทำความสะอาดจระบีเก่า ทิ้งให้หมดเลยนะครับ คัดล้มหมดเลย นี่นะครับ ผลของการที่จระบีมันแห้ง ทำให้ ซี่คลัตช์ตรงนี้ เฟืองคลัตช์ตรงนี้นะครับ มีรอยล้มเกิดขึ้น นี่คือใกล้พังแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ยังไม่ล้มทั้งหมดทีเดียว จะเป็นสีเงินนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับจระบีมันไม่ค่อยมี นี่คือแกนนะครับ แล้วตรงนี้จะมีตัวประคองคลัตช์อยู่ คลัตช์เนี่ยมันจะอยู่ด้านในแบบนี้ มันคอยล็อกคลัตช์ไว้ให้ เคลื่อนไหวในตามทิศทางที่มันต้องการ มันจะมีลูกปืนเล็กๆอยู่นะครับ มีลูกปืนเม็ดเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องมีจระบีด้วยเหมือนกัน เราเช็คน็อตก่อนว่ามันหลวมไหม ถ้ามันหลวมเราก็ขันเข้าไปให้แน่นก่อน ลองสวมเข้ากับ คลัตช์ดู ทีนี้มันลื่น เป็นเพราะว่า ดุมตัวนี้ ฝืนใช้งานมานานโดยที่ไม่ได้ถอดมาซ่อมเลย นะครับ ถ้าเกิดมันหลวมแบบนี้ มันก็จะใช้ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้อง แก้ที่ตัวนี้ก่อน ครับผมตอนนี้เราแก้ไข ลูกปืนประคองคลัตช์ ได้แล้วนะครับ โดยการคว้านรูลูกปืนตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ อันนี้สามารถจับคลัตช์ได้เรียบร้อย ติดแล้วไม่มีหลุด ทีนี้เวลา ทดสอบง่ายๆก็คือ เวลาเราใส่ตัวคอกเข้าไป นะครับ คลัตช์จะถูกดึงเข้าดึงออกอย่างนี้เลยดึงเข้าดันออกดึงเข้าดันออกอย่างนี้ เวลาเราหมุนตัวคอกนะครับ นี่คือทำงานได้ปกติแล้ว มาครับต่อไปเรามาใส่จระบีกัน ก่อนเราจะใส่จระบี ใหม่เข้าไปเราต้องทำความสะอาดของเก่าให้หมดนะครับ ทั้งในดุมแล้วก็ที่อุปกรณ์ไส้ในทั้งหมด ขนาดไหนถึงเรียกว่าต้องถอดมาใส่จระบี นั่นก็คือเวลาเราขี่จักรยานเราปั่นออกตัวเนี่ยคลัตช์มันจะถูกกดเข้าไปที่เปลือกดุม เนี่ยครับ <coughs> ถูกกดไปที่เปลือกดุมแล้วมันติด นั่นคือมันไม่มีจระบีนะครับเวลาเรา หยุดขาปั่นออกปั่นไปด้านหน้าทางด้านหน้าแล้วอ่ะมันก็จะมีเสียงดังป้อง เกิดขึ้นก็คือคลัตช์มันถูกดีดกลับ เนี่ยครับมันถูกล็อก เราใส่จระบีตรงนี้เยอะๆหน่อยแต่เยอะๆมากนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เราไม่สามารถปั่นออกตัวไปทางด้านหน้าได้ เรียกว่าคลัตช์ลื่น ครับเรามาใส่จระบีกัน เราใส่ตรงไหนบ้างนั้น เริ่มจาก น็อตประคองคลัตช์ก่อนนะครับ แต้มไปที่หัว น็อตเนี่ยครับที่มีลูกปืนเนี่ย แค่นี้พอแล้ว นี่ครับตรงคลัตช์ ใส่ตรงที่มันเป็นสีเงินๆนะครับ ใส่ให้ทั่วไม่ต้องหนามากพอดีพอดี เนี่ยครับ ใส่ตรงเกลียวคอกนะครับ แค่นี้ครับพอละ ซูมเห็นไหม เห็นด้านในไหมครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ด้านในดุมนะครับตรงที่เป็น ปลอกเหล็กด้านในนะครับ แค่นี้ครับพอละ เรามาประกอบดุมกันนะครับใส่คลัตช์เข้าไปในนี้ก่อน ใส่เข้าในแกนเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่ที่ดุม ก่อนที่เราจะต่อนะครับเราใส่ คอกไว้ด้วย เพื่อประคองให้แกนล้อมาอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ แล้วตอกเข้าไปเลย ใส่เต็มจระบีแล้ว ตอกให้สุดเลยครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกติ ไปลองทำกันดูนะครับ อย่าลืมดูแลบ่อยๆ จะได้ขี่นานๆนะครับ